ค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ มาต่อกันเรื่องของ чей чья чьё чьи กันอีกวิดีโอนี้นะคะ ก็จะแตกต่างนิดนึง ตรงที่เราจะมาโฟกัสเรื่องของนะคะเขาที่เป็นผู้ชายเขาที่เป็นผู้หญิง แล้วก็พวกเขานะคะ ก็คือเป็น он นะคะ она นะคะเขาที่เป็นผู้หญิง และพวกเขานะคะ они นะคะ они ซึ่งคำสามคำนี้ถ้าเกิดว่าจำได้นะคะใน possessive pronouns ของสามคำนี้นะคะ จะไม่ต้องผันตามเพศของคำนามที่อยู่ข้างหลังเลยนะคะ จะไม่ต้องผันตามเพศของคำนามที่อยู่ข้างหลังเลย ก็จะใช้รูปเดียวไปเลยนะคะ ก็คือของเขาที่เป็นผู้ชายนะคะจะเป็น его นะคะ เขาที่เป็นผู้หญิงนะคะจะเป็น её นะคะ แล้วก็พวกเขานะคะจะเป็น их นะคะ จะเป็น их นะคะ ก็อย่างเช่นคำว่า чей это адрес นะคะ чей это адрес นะคะ чей это адрес นะคะ อันนั้นคือ address ของใครนะคะ อันนั้นคือ address ของใครนะคะ чей นะคะ чей เป็นแสดงถึงเอ่อ whose ที่เป็นเพศชายนะคะ это นะคะ address นะคะ a d r e s นะคะ address นะคะ address чей это адрес นะคะจะเห็นว่า address นะลงท้ายด้วย consonant เป็นเพศชาย เพราะฉะนั้นก็จะต้องใช้คำว่า чей นะคะใช้ใช้คำว่า чей อันนี้ก็จะเป็นเพศชายนะคะ แล้วตอบว่าอันนั้นเป็น address ของเขาที่เป็นผู้ชายนะคะ ก็จะตอบไปเลยนะคะว่า это его адрес นะคะ address นะคะ это его адрес นะคะ чья นะคะ чья это это Чья это фотография นะคะ Чья это фотография นะคะ เป็นเพศหญิงนะคะ เป็นเพศหญิง เวลาตอบจะตอบเหมือนกันเลยนะคะ ก็คือเป็นแค่ это его นะคะ фотография นะคะ это его фотография นะคะ это его фотография ก็คือ его นะคะ จะเห็นว่า его นะคะสองตัวเหมือนกันเลย ไม่ต้องเปลี่ยนเลยนะคะ ไม่ต้องเปลี่ยนเลย แตกต่างจากคำว่าของฉันนะคะ ที่ถ้าเกิดว่าเป็นของฉันนะคะ จะเป็น мой นะคะ мой адрес นะคะ ของฉันจะเป็น мой адрес ส่วน фотография นะคะ ในคำว่าของฉันจะเป็น моя นะคะ моя นะคะแต่ว่าถ้าเป็นของเขานะคะ ของเขาที่เป็นผู้ชายนะคะ จะตอบว่า его และ его ไปเลยนะคะ его และ его ไปเลยคำว่า чьё это письмо นะคะ чьё это письмо นะคะ เพศกลางบ้างนะคะ чьё это Письмо นะคะ Чьё это письмо นะคะ อันนี้นะคะเป็นเพศกลางนะคะ เป็นเพศกลางลงท้ายด้วยตัว O ลงท้ายด้วยตัว O เป็นเพศกลางนะคะ เวลาตอบนะคะ ตอบไปเลยว่า это его письмо นะคะ это его письмо ไปเลยนะคะ это его письмо จะเห็นว่า его ไม่ต้องเปลี่ยนเลยนะคะ его ไม่ต้องเปลี่ยนเลย ในขณะที่ถ้าเกิดว่าเป็นของฉันนะคะถ้าในขณะที่ถ้าเกิดว่าเป็นของฉัน จะต้องผันค่ะ เป็น моё นะคะ моё письмо นะคะ моё письмо นะคะ ในทำนองเดียวกันนะคะ กับฉันที่เป็นผู้หญิงนะคะ ของฉันที่เป็นผู้หญิงก็เหมือนกันเลย ถ้าเกิดว่าถามว่า чья это адрес แล้วเราเราต้องการจะตอบว่า это её адрес นะคะ это её адрес นะคะ ตอบได้เลยเหมือนกันเลยนะคะ ไม่ต้องผันอะไรเลย это её адрес นะคะ это её адрес อย่างนี้ไปเลยนะคะ ไม่ต้องผันตามเพศของคำนามเลยนะคะ เช่นเดียวกันกับของพวกเขานะคะ เช่นเดียวกันกับของพวกเขานะคะ их นะคะ их นะคะ ใช้ได้เหมือนกันเลย ใช้ได้เหมือนกันเลย их นะคะ ของพวกเขาค่ะ их.